มาตามคำขอค่ะ ดึงพิกัดตะกร้ามาให้แล้วนะคะ ตรงนี้ตามหาตัวครีมเกาหลีเกาใจนะคะ ที่ใช้แล้วว้าวมากๆนะคะ ตัวนี้เป็น Lady Cream และก็กันแดดของเจอร์เมนนะคะทุกคนจ๋าเดี๋ยวแม่โบจะมาลงรีวิวให้เลยจ้ะทุกคน เราจะลงในส่วนของตัว Lady Cream กันก่อนนะคะทุกคนแล้วว้าวมากทุกคนลองดูนะ ว่าทำไมนะคะสาวๆถึงตามหากันเยอะมากทุกคนแล้วตัวนี้ดาราใช้เยอะมากทาแล้วตรงนี้หน้าว้าวนะคะหน้าฉ่ำใครที่สวยไม่ทันงานแต่งแม่โบบอกเลยว่าจัดจ้าใครที่แบบว่าเฮ้ยเพื่อนจะแต่งงานแล้วฉันยังไม่สวยฉันยังไม่จึ้งนะคะใครที่มีรอยดำรอยแดงทุกคนตรงนี้จะปกปิดได้แบบดีมากแล้วก็เนื้อเขาบางเบาด้วยนะจ๊ะทุกคนนี่เลย ทุกคนสวยไหมจึ้งมากไม่บอกว่าว้าวมากนะคะว่าทำไมถึงเกาหลีเกาใจมันเป็นแบบนี้ทุกคนเพราะว่าพอลงปุ๊บตรงนี้ค่ะคือฉ่ำเลยทุกคนอันนี้คือลงแค่ Lady Cream นะคะยังไม่ได้ลงกันดงกันแดด ว้าวทั้งหน้าไหมจ๊ะทุกคนดูสิมันว้าวมากนะคะตรงนี้ทำไมแบบว่าเกาหลีเกาใจเป็นแบบนี้นี่เองทุกคนจ๋าแล้วเดี๋ยวเราจะตามด้วยกันแดดนะคะสำหรับสาวๆนะคะตรงนี้หนุ่มๆใช้ได้หญิงทั้งชายเลยนะจ๊ะตัวนี้มีกันแดดด้วยตัวนี้จะเป็นอ่า เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกบวกนะคะทุกคนจ๋าป้องกันในส่วนของตัวฝ้าได้เป็นอย่างดีทุกคนจ๋าอย่าลืมนะคะก่อนออกจากบ้านทากันแดดด้วยทุกคนแล้วพอลงกันแดดทุกคนหน้ายิ่งว้าวมากโอ้โหไม่ต้องลงอะไรเลยทุกคนไปเขียนคิ้วทาปากปัดแก้มจบเลยจบจึ้งเลยโอเคไหมจ๊ะนี่ดึงพิกัดมาให้แล้วทุกคนอย่าลืมจิ้มตะกร้านะคะ